ล่ะคุณผู้ชมเมื่อวานไฟไหม้นะ ไฟไหม้หอพักพยาบาลของโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
นะครับคนที่เขาพักอาศัยอยู่แน่นอนไฟไหม้แล้วกระเจิดกระเจิงวิ่งหนีตายกันแต่ว่าระหว่างนั้นดิพอไฟไหม้แล้วไฟมันตัด
อืม
อ๋อ
แล้วคนในลิฟต์อ่ะ
ตอนนี้หายใจได้ใช่ไหมโอเคถ้าหายใจไม่ออกเคาะแบบนี้โอเคนะตอนนี้อยู่เฉยๆก่อนผมรอแป๊บเดียวนะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับมีอะไรคุยกับพี่ตอนนี้พี่เปิดอากาศให้หายใจได้
โอ้โหคุณผู้ชม
โอ๊ยลิฟต์ค้าง
เคยติดอยู่ในลิฟต์ไหม
โอเคตอนนี้หายใจได้ใช่ไหม
คือผมอะแค่แป๊บเดียวไฟตก
ถ้าหายใจ
อืม
ยังตกใจจะ
ไม่ออก
ใช่ใจหล่นตุ๊บลงไปเลยอะ
ตาย นี่ไง
ก่อน
เนี่ย
เดียวนะไม่ได้
เอารองเท้าแตะเนี่ย
มาขัดไว้เหรอ?
ง้างลิฟต์เอาไว้ก่อนคั่นเอาไว้ก่อนแล้วนี่คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพยายามงัดอยู่นะครับแล้วก็พยายามพูดเรียกสติปลอบประโลมคนในลิฟต์ไปด้วยโอ้ยไหนใครเคยติดลิฟต์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยดินะครับจนสุดท้ายคุณผู้ชมฮะที่ช่วยกันอยู่นี้นะก็สามารถพาผู้หญิงคนนั้นที่ติดอยู่ในลิฟต์ออกมาได้ครับทั้งๆที่ไฟไหม้คุณผู้ชมลองดูดิมันต้องกลัวอะไรก่อนอ่ะกลัวไฟไหม้ด้วยแล้วก็กลัวติดอยู่ในลิฟต์ด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะไฟไหม้นะครับที่ชั้นใต้ดินหอพักพยาบาลแปดไร่ในโรงพยาบาลศิริราชครับนี่ครับนี่ฮะควันขโมงแบบนี้โอ้โหไฟไหม้ตรงไหนเนี่ยควันมันเต็มไปหมดเนี่ยนะครับนี่เกิดขึ้นเที่ยงกว่าๆเมื่อวานนี้นะครับขณะเกิดเหตุมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเพียบเลยเนี่ยออกมาจากตรงไหนบ้างก็ไม่รู้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพคนออกก่อนออกก่อนออกก่อนนะครับมีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหกคนนะครับตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าก็มีเฉพาะชุมสายโทรศัพท์ที่ได้รับความเสียหายเอ๊แล้วต้นเพลิงมันจะมาจากตรงไหนล่ะถ้าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหอพักเล่าบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายหม้อแปลงระเบิดครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นก็มีกลุ่มควันลอยมาจากชั้นใต้ดินของอาคารแต่ไม่มีเปลวไฟนะมีแต่ควันมีแต่ควันนะครับเดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานเขาจะเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปครับ
โอ๊ย